สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ ไปส่งของกันครับผม ไป เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปส่งของกัน รัดเข็มขัดเรียบร้อย วันนั้นไปจ๊ะเอ๋กับด่าน โอ้โอ้โอ้ จ่ายจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> ลืมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ย พอดีเมื่อเช้าผมสั่งเกาเหลาเข้าไปไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน สั่งเกาเหลาไปกินร้านปากซอย นี่มีกับข้าวเลย สั่งเข้าไปกินหน่อย ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา เวลานี้รถยังเยอะอยู่เลย ซอยนี้ก็คือซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะครับ ซอยนี้จะซอยใหญ่มาก ซอยนี้ก็ไปทะลุนู่นแหละครับผม ซ้ายมือผมก็จะไป นู่นไปทะลุถนนเทียนทะเลไปพระรามสองได้ครับผม แต่นี้ผมจะกำลังมุ่งหน้าไปปากซอยนะครับ แต่ก่อนแถวนี้ก็จะเป็น บ่อปลาบ่อกุ้งซ้ายมือทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเวลาหน้าหนาวนี่โอ้โห น้ำขึ้นครับผมถนนเส้นนี้นี่ทำทุกปียกพื้นสูง ไม่งั้นน้ำท่วมหมดหน้าหนาวน้ำขึ้นหน้าน้ำขึ้น ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษาโรงเรียนชื่อดังเขา ย่านนี้โรงเรียนเยอะ ทั้งโรงเรียนเด็ก โรงเรียนมัธยมผู้ใหญ่ วันนั้นผมไปเจอด่านด่านที่อยู่นู่นออกไปข้างหลังนู่น ไม่ใช่ ออกมาฝั่งนี้นะ เนี่ย ซ้ายมือก็เป็น อะไรโลตัส โลตัสโปรเฟสหรืออะไร เพิ่งสร้างเพิ่งเปิด ซ้ายมือ เจริญครับตรงแถวนี้ ตรงปากซอยนี้ก็จะมีมหาลัยด้วยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ชื่อของมหาลัยอะไรตรง ไฟแดงข้างหน้านี่ น่าจะ ถึงม หกหรือเปล่าเนี่ยมหาลัย หรือมัธยม ทั้งโรงเรียนเด็กเล็กทั้งโรงเรียนผู้ใหญ่ เจอไฟแดง ไฟแดงในซอยประชาอุทิศเก้าสิบ เดี๋ยวผมจะแวะส่งของให้เขาด้วย ส่งกล่องพัสดุ ปกติผมไปส่งของก็จะใช้เวลาก็น่าจะประมาณ ไม่เกินสิบนาที โรงเรียนเลิกแล้ว ยังไม่ถึงบ่ายสองเลย เดี๋ยวผมแวะส่งของ โอ้ ขอให้เขาจักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ที่กลับรถก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์มาจอดขวาง อืม โอ้ แล้วผมจะไปกลับรถตรงไหนล่ะทีนี้ ตายแล้ว โอ้ซอยเขาให้กลับรถก็เอารถไปจอด เซ็งเลยทีนี้ อ้าวข้างหน้าก็จะออกมาอีก ข้างหน้าน่าจะมีที่กลับอยู่มั้งนี่ ถอยเข้าตรงนี้ก็ยังไง พอจะมีที่ให้กลับไหม พอได้ไหม ตรงนี้เหรอวะ ขอกลับรถหน่อยนะครับผม ตรงนี้เขาทำไอ้พ่นกันสนิม โอเค กลับได้แล้วก็เราก็เดินทางต่อครับ ได้แล้วเราก็เดินทางต่อไป ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมเยือนเพื่อนๆเลย น้องเอ้ย ไม่มีเวลาไปเยี่ยมเยือนเลยครับงานยุ่งจัด ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเด้อ ที่ผมไปช้า ถึงปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบแล้วครับผมก็มาเจอรถขายผลไม้ นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม ไม่มีด่านครับผมมีแต่รถผลไม้นี่ มามาใครสนใจผลไม้ก็มาซื้อเด้อนี่ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอครับผมบ๊ายบาย